อาหมวยเกียวจัดเต็ม ใส่กี่เพ้าสีแดงสะท้าน ร้องตุ้งแช่ รับตรุษจีน เจ๊เกลหรือที่แฟนคลับคุ้นเคยในชื่ออาหมวยเกลต้อนรับตรุษจีน โชว์ลุคสุดปังในชุดกี่เพ้าสีแดงสด จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม พร้อมกับร้องเพลงตุ้งแช่ ด้วยพลังสดใสแบบเกินต้าน แฟนๆ ไม่พลาดที่จะเข้ามาแซวกันสนุกสนาน โดยเฉพาะการเปรียบเทียบลุคกี่เพ้าสุดปังของเจ๊เกลกับชุดสีแดงสุดหรูของแม่ชมพู่อารยา ที่เพิ่งเดินเฉิดฉายบนรันเวย์แฟชั่นวีคที่ปารีส บางคนถึงกับแซวขำๆว่าเจ๊เกลเกิดมาเพื่อฆ่าแม่ชม และยังบอกอีกว่าเจ๊เกลใช้โอกาสทองช่วงที่แม่ชมไม่อยู่ทำคอนเทนต์เรียกกระแสแบบไม่มีพัก ไม่ว่าจะเป็นลุคแม่ชมที่ปารีสหรือเจ๊เกลในบ้าน ทั้งคู่ต่างเติมสีสันให้แฟนๆ ได้ชื่นชมในแบบฉบับของตัวเอง รับเทศกาลตรุษจีนปีนี้ที่แดงแรงแบบไม่มีใครยอมใคร
ตุ้งแช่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 
ตึงแช่ทำไงเกลไหนทำให้ดูหน่อย
ข้างหนึ่งถือหลอกข้างหนึ่งถือหลอก
ตึงแช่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 
เดี๋ยว เออเดี๋ยวพี่
เกล น้องเขาแบนแล้ว
ยังไม่แบนเลยนะ
อ่าโอเคโอเค
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ